ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับรายการสุ่มได้ตัวไหนเล่นตัวนั้น อี พี ที่สองนะครับผมก็สำหรับ อี พี หนึ่งนะครับที่ปล่อยไปก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจเนาะนะครับผมมาดูกันครับว่าวันนี้นะครับผมจะสุ่มได้ตัวไหนและจะรอดใน พี วี พี ชั้นสูงหรือเปล่ากับเมตานี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าสุ่มกันเลยครับผมโอเคครับเราก็อยู่กับหน้าสุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมผมขออธิบายก่อนนะครับว่าการสุ่มในครั้งนี้นะครับผมผมเอาตัวที่เป็นระดับตั้งต้น เอส เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ นะครับของตู้แลนสล็อตนะครับผมมารวมกันใน spin ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมจะไม่เอาตัว เอส อาร์ แล้วก็ตัว อาร์ มารวมนะครับเพราะว่าใน พี วี พี มันไม่ไหวนะครับผมขนาดตัว เอส เอส อาร์ และตัวระดับตั้งต้น ยู อาร์ นะครับผมถ้าเราสุ่มไม่ได้เราก็เล่นไม่ไหวอยู่ดีนะครับผมโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวอะไรกันนะครับผมไปครับตัวแรกครับผมไปเลยครับผมก็สำหรับ อี พี ที่หกนะครับผมถ้าใครยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมทำตัว ไอ ให้นะครับผมตัวแรกเป็นอ่าโอเคครับตัวแรกเราเป็นบันแสงครับเปิดสวยนะครับผมโอเคครับมาครับตัวที่สองนะครับผมอ่ามาเลยครับผมเปิดมนุษย์มาแล้วนะครับผมจะเป็นใครจะเป็นเป็นอ่าบันแสงอันนี้ถ้าเกิดว่าซ้ำนะครับผมจะสุ่มใหม่นะครับผมอ่ะไปเลยครับมาครับผมเป็นตัวอะไรเอ่ยเป็นทางฝั่งของแลซาลอสได้ไหมไม่ได้ครับอ่ะเมอร์ลินฟ้าใหม่นะครับผมไม่มีใน ไอ ดี นะครับผมอันนี้ผมขอสุ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับผมไปครับยังไงครับเป็นทางฝั่งของเอ๊ะเมอร์ลินใหม่อีกแล้วนะครับผมอ่ะผมสุ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่มีใน ไอ ดี นะครับผมก็ต้องสุ่มใหม่เนาะอ่ะไปครับตัวที่สองจะเป็นตัวอะไรเป็นทางฝั่งของโอเคครับเป็นมาเอลแสงนะครับผมโอเคครับมาดูตัวที่สามกันครับผมจะเป็นตัวอะไรนะครับผมตัวนั้นก็คือเอสคานอร์เอ้ยไม่ใช่เอสคานอร์เลยอาร์เธอร์ครับผมเป็นอาร์เธอร์เคออสนะครับผมมาครับตัวสุดท้ายนะครับผมผมจะได้ตัวอะไรนะครับผมก็เปิดมาดีอยู่นะครับผมเป็นทางฝั่งของเกลด้าได้ไหมเป็นดิอันเน่สีเขียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปจัดทีมก่อนนะครับว่าทีมหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับทีมออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งผมจะทานอาหารเป็นเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับผมอ่าไม่รู้ว่าจะได้เปิดก่อนหรือเปล่านะครับระดับพลังต่อสู้ทั้งหมดก็ สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมมาดูกันว่าตาแรกผมจะล่วงหรือผมจะรอดนะครับผมไปครับโอเคครับก็มาอยู่กันตาแรกนะครับผมอ่าเราเจอทีมไม่ระบุนะครับผมอ่าขออภัยครับเจอทีมเผ่ามนุษย์นะครับผม ซึ่งตัวใหม่นี้ก็รู้สึกว่าโหดอยู่นะครับผมอ่ะขั้นแรกนะครับผมจะ ตั้งท่านะครับแล้วก็ ตีหมู่มาเอลนะครับ อ่าผม เก็บตัวไหนก่อนดี อ่าไม่รู้ว่าผมจะเก็บได้หรือเปล่าเพราะทีมนี้อึดมากนะครับผมอ่ะผมขอ ตีทางฝั่งของอาร์เธอร์ไปก่อนละกันนะครับผม โอเคผมตั้งท่ามาครับแล้วก็ตีหมู่อาร์เธอร์ไปนะไม่เข้า ไม่เข้าเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ อ่ะไม่เป็นไรครับผมมาดูกันว่าผมจะรอด turn นี้หรือเปล่านะครับผม เขาจะโอเคเขารวมการ์ดมานะครับผมแล้วก็น่าจะใช้อาร์เธอร์นะครับตัดฮิวเราก่อนหรือเปล่านะครับผม อ่ะเขาใช้ตัวใหม่นะครับผม อ่ะเขาล้างนะครับ แล้วก็ ตัดฮิวป่ะอ่ะเขาตีมานะครับผม อ๋อหมดสติไปนะครับ อ่าผมจะ รวมการ์ดบันนะครับแล้วก็ เล็งเป้าดีกว่า อ่าใช้ตัวไหนดี เป็นตัว นี้ละกันนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งผมจะ ย้ำไม่น่าจะตายอ่ะผมว่าทีมนี้อึดมากนะครับผม คันสามไปครับผม ดูดิ เข้าแปดหมื่นนะครับผม แล้วก็โจมตีไป โอ้โหสี่หมื่นเก้านะครับผม อ่ะมาครับเรามี ulti แต่เราจะได้ใช้ ulti หรือเปล่านะครับผมเขาน่าจะใช้แลนสล็อตนะครับอ่ะโอเคน่าจะฆ่าผมเลยนะครับผม โอ้โห ดูแลนสล็อตตีเดี่ยวครับผมเกือบครึ่งหลอดนะครับแล้วก็ ตีเดี่ยวรอบนึงนะครับแล้วก็น่าจะตีหมู่มานะครับผม อ่ะ บันผมไม่น่าจะรอดนะครับผม โอเคหายไปแล้วนะครับผม โอเค ผมจะ เอ่อยังไงดี ผมจะรวมการ์ดแดนนี่นะครับผมแล้วก็ตั้งทอนไปนะครับแล้วก็ ใช้ มาเอลนะครับอ่ะลองดู โอเคแล้วก็ตีหมู่ไปครับ damage ไม่ถึงแสนนะครับผม อ่ะมาครับผม ผมว่าผมคงไม่ได้ใช้ ulti นะครับเนี่ยครับเขาแตะฮิวมาแล้วนะครับผม ครับ แล้วก็ ตีมาครับ โอเคครับผม ก็ตามนั้นครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตาที่สองเลยนะครับผม โอเคครับ ตาที่สองนะครับอ่าเราเจอทีมมิริมนะครับ โอ้เขาได้เปิดก่อนนะครับผม ก็ว่าจะลองเอาอาเธอร์มาอยู่ข้างหน้าบ้างครับผมแต่จะได้ใช้การ์ดจะได้เล่นหรือเปล่านะครับผมอ่ะมาดูกันครับ เขา buff ให้ทางฝั่งของมิริมมานะครับผม แล้วก็ตั้ง stand ของเดเน่ครับผมอ่าแล้วก็มิริมน่าจะตีหมู่มา อันนี้คือ ตามระบบของทีมนี้เลยนะครับผม ครับ เจอกันตาต่อไปครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็มาอยู่กันตาที่สามอ่ะเจอทีมเดิมคนเดิมป่ะเนี่ย อ่ะผมได้เปิดก่อนนะครับผม อ่า มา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 อ่ะเหมือนเดิมครับผมตั้ง stand ก่อนนะครับผมแล้วก็รวมการ์ดบันนะครับ แล้วก็ อืมผม ใช้ตัด heal ของอาเธอร์ไปก่อนดีกว่า อ่ะอย่างนี้นะครับผม อ่าตั้ง stand ของเดนนี่มาครับผม แล้วก็ตัด heal ไปก่อนครับ หมื่นสี่ครับผม เขาไม่ สะทกสะท้านอะไรเลยนะครับผม อ่ะเหมือนเดิมครับ ระบบเดิมครับผม buff ให้มิลิมครับ แล้วก็แดนนี่ตั้ง stand แล้วก็ตีหมู่มานะครับผม <laughs> โอเค อ่ะไม่ตั้ง stand นะครับผม อ่าโอเค น่าจะเป็น bot นะครับคนนี้นะครับ หรือเปล่า โอเค ผมจะ ผมไม่น่าจะเก็บมิลิมได้นะครับ เพราะทีมเขาถึกมากนะครับผม ผมจะใช้บันไปก่อนนะครับ แล้วก็ เลื่อนการ์ดนะครับผม แล้วก็บันตีทีนึง ผมว่า turn ต่อไปเขาน่าจะใช้มิลิมในการตีหมู่มานะครับ เดเน่บังจอเต็มๆเลยครับผม เฮ้ย มิลิมตายนะครับ แต่เดเน่บังจอนะครับผม โอเคครับผมตัว damage เขาตายไปแล้วนะครับผม อ่าผมจะได้ใช้ ulti หรือเปล่านะครับผมเขามีเอสคานอนะครับผมอ่าเขาล้างนะครับผม แล้วก็น่าจะใช้ เดเน่มานะครับอ่ะไม่ใช่นะครับผม โอเคเราได้ใช้ ulti นะครับเพื่อนๆมาครับ ผมจะ รวมการ์ดอาเธอร์อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัด heal ไปแล้วก็ ulti บันไปเลยนะครับผมมาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผม โอเคครับห้าแสนครับผม จังหวะนี้บันยังไงครับ โอเคครับ สุดยอดครับผม โอเคนะครับผมถ้าเป็นคนนะครับก็น่าจะหายตั้งแต่ turn แรกนะครับผมมาดูกันว่าใช่ bot จริงๆหรือเปล่านะครับผม ใช่ไหม อ่ะใช่จริงๆครับวิธีดูนะครับว่าคนหรือบอทนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนี้นะครับผมไม่มีปุ่มรายงานเนาะอันนี้จะเป็นบอทนะครับผมถ้าเกิดว่ามีปุ่มรายงานนะครับตรงนี้นะครับผมอันนั้นคือคนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตาต่อไปเลยครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน ครับก็ตามนั้นครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ มิลิมนะครับผมในการปิดทีมของผมนะครับผม โอเคครับไปเจอกันตาต่อไปเลยครับผม อ่ามาดูนะครับผมว่าเป็นคนเนี่ย ลักษณะจะเป็นยังไงอ่าเห็นไหมเนี่ยครับนี่คือปุ่มรายงานนะครับอย่ารายงานมั่วๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันจะส่งผลกระทบให้กับคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เราไปรายงานนะครับผมอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าอย่าไปรายงานมั่วๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้โปรแกรมโกงหรือว่าเขาแบบไม่ได้โกงเรานะครับ อย่ารายงานมั่วๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตาต่อไปเลยครับผมโอเคครับก็มาอยู่กันตาสุดท้ายนะครับผมเจอทีมเดิมอีกแล้วนะครับผม อ่าเราได้เปิดก่อนนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ผมจะรวมการ์ดอาร์เธอร์นะครับผม แล้วก็ตั้ง stand นะครับแล้วก็ ใช้เอ่อ ใช้บันไปดีกว่าไหม เอ่ออ่ะผมใช้บันไปก่อนนะครับผม อ่ะตั้ง stand ของ เดียนี่มาบังจออีกแล้วนะครับผม มุมกล้องปรับได้ไหม ปรับไม่ได้อ่ะโอเคปรับได้อยู่นิดหน่อยนะครับ โอเค มาดูกันครับ step เดิมครับผม อ่ะเขาล้างมานะครับเขา buff ให้ทางฝั่งของมิลิมนะครับผม แล้วก็ตั้ง stand ของเดนเน่มาแน่นอนครับอ้าวไม่ได้ตั้งนะครับผม เขาใช้เดนเน่นะครับแล้วก็มิลิม เอ้ยมิลิมตีเดียวครับผม โอเคเดนเน่ผมหายครับผม โอเค อ่าผมจะ ใช้ทางฝั่งของ อาร์เธอร์ก่อนนะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วก็ เอตีเดี่ยวไปใช้ใบนี้ อ่ะลองดูครับแต่เป็นสีแดงนะแพ้ธาตุนะครับผมผมน่าจะใช้บันนะ ตีไม่เข้าเลยครับ สี่แสนกว่านะครับผม โอเค ผมน่าจะเก็บทางฝั่งของโกเทอร์นะครับแต่ถ้าโกเทอร์ตายมิลิมยังอยู่ก็ เหมือนเดิมครับ อ่ะมาครับ เขาจะ อ๋อ buff ให้ทางฝั่งของมิลิมนะครับผม เพิ่มการ์ดมานะครับ แล้วก็ใช้มิลิมปิดผมเลยปะ เรียบร้อยครับขั้นสามครับผม จังหวะนี้ หายครับผม โอเคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ กับรายการสุ่มได้ตัวไหนเล่นตัวนั้น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวไอให้นะครับว่าอ่า อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม นี่คือตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาทำนะครับ อี พี หก แล้วก็ อี พี เจ็ด นะครับเพื่อนๆก็ ขอบคุณนะครับผมที่เพื่อนๆชอบกันนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมก็ไม่ได้กะชนะเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอยากให้รายการนี้นะครับผมไปต่อยาวๆนะครับ หลายๆ อี พี นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ